Nationality.
สวัสดีครับ ผม Nattapark Posri รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง
What is nationality? What is
สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปแสดงวิธีการทำหัวต่อข้อเบาะนะครับ
No. เชื้อชาติสัญชาติ
รูปร่างจะเป็นแบบนี้ครับ
Nationality.
เริ่มแรกผมก็จะสร้างชิ้นงานขึ้นมาสร้างขึ้นมาใหม่ครับ part นะครับ
Occupation.
สเก็ตบน top plane นะครับ
No. อาชีพ
ก่อนอื่นก็เป็นวงกลมนะครับ
Occupation.
วงกลมที่ผมกำหนด diameter เท่ากับ สิบหกนะครับ
Passport number one two three four five.
หรือว่ารัศมีเท่ากับแปดนั่นเองนะฮะ
Signature.
ต่อมาผมก็จะตัดออกตรงตรงส่วนนี้ให้เป็นรูปตัว
เซ็นเซ็นชื่อ
C นะครับโดย
เซ็นลายเซ็น ไม่ใช่
เริ่มจาก
เซ็นชื่อ
สี่เหลี่ยมนะครับ
เป็น
แล้วก็ trim อ๋อก่อน trim ผมต้องกำหนดขนาดก่อนนะครับว่าส่วนที่ผมต้องตัดเนี่ยขนาดเท่าไหร่
ต่อไป
ซึ่งผมให้เท่ากับห้านะครับ
หนึ่งใบตรวจคนเข้าเมือง
เสร็จแล้วก็ trim ครับ
landing card landing card คือเครื่องบินลงสนามบิน landing landing card เรียกว่าเป็นใบตรวจคนเข้าเมืองคือ
เรียบร้อยครับแล้วก็ extrude มันขึ้นมา
landing card นะเขียน
โดยที่ความหนามันให้หนึ่งมิลครับ
อันที่สองเขาเรียกว่าคำนำหน้าเป็นทางการ
แล้วก็ เอ่อ extrude ขึ้นมา สิบสี่ นะครับ เสร็จแล้วครับผมก็จะทำ
เขียนว่า full name first name
ส่วนที่ยืดออกมานะ ครับโดยที่จะสเก็ต บนผิวนะครับ
first name ใช่ไหมสามสัญชาติ อันนี้ไม่ใช่พิเศษหรอกพ่อพ่อเขียนนะ
เลือก convert นะครับ
full full name ว่า
เป็น plane นี้นะฮะ
บอกว่าคำเป็นทางการของ first name ก็คือ first name หมายถึงชื่อชื่อชัดใช่ไหม
ครับ convert มันจะเป็นการวาด
ชื่อใช่ไหม สัญชาติแล้วเป็นทางการของ
เส้นรอบรูปนะครับ เสร็จแล้วต่อมาก็ใช้เส้นตรงในการ
พาสปอร์ต
วาด
การเขียนตามคำบอก
นะครับ
ที่เขาบอกเลย ยัง
กำหนดขนาดให้มันนะครับ
เขียนไฟสีแดง
สูง สิบห้า
ไปก่อนที่ต้น
กว้าง ห้า
ตัวนี้ต้องอะไร ตัวเอกพจน์
เรียบร้อยนะครับ
เอกพจน์คือ
เสร็จแล้วผมก็จะสร้าง center line ขึ้นมาครับ
บุพ
ในตรงนี้ครับ
บุพบุรุษสรรพนามเป็นประธาน ไวยากรณ์นี้พูดเรื่อง
เพื่อที่จะทำการ
บุรุษ
mirror มันนะครับ
คำแทน
เพื่อง่ายต่อการ
คำแทน เป็นคำประธานหมด
วาดนะครับ
คือคำว่า
จะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ประธานมีสองแบบคือมีเอกพจน์กับมีพหูพจน์
mirror about center line นี่
เอกพจน์เช่น he she it
เราก็จะได้สองฝั่งที่เหมือน กันนะครับดังนี้นะครับ
you I
จากนั้นผมก็จะ trim ในส่วนที่ไม่ต้องการใช้นะครับ
ถ้าเป็นพวก we you they คือหลายคน I ฉัน you her he
เรียบร้อยนะครับ
he she
โอเค แล้วก็
บุรุษสรรพนามเป็นคือประธาน
extrude มันออกมาฮะ โดยที่ extrude
เป็นประธานเป็นคำนาม
เป็น inward นะครับ
นามที่ทำหน้าที่เป็นประธาน
เอ่อ extrude มา สิบสี่ นะครับ
ก็มีก็มี
ครับ เสร็จแล้วให้ตามนี้ครับ
ถ้าเขียนว่า you เขียน you อย่างเดียว
ต่อมาผมก็จะทำให้มันโค้งนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเอกพจน์หรือ
โดยการใช้ fillet fillet และเป็น fillet round fillet นะครับ
เอกพจน์ you
plane แรกจะเลือกด้านบน
เอกพจน์คืออะไร
plane ที่สองก็เลือกด้านหน้านะครับ ตามนี้แหละครับ
แล้วก็เขาว่า และไม่ว่าจะเป็นคนที่รู้จักดีหรือคนไม่รู้จักสังเกตสรรพนามก็
แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่ง
we they you we you they คือจะเป็นคนที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามแต่
เรียบร้อยนะครับ ต่อมาผมก็จะ
นั้นใช้ทั้ง
เอ่อเจาะรูนะครับ เจาะรูโดยใช้คำสั่ง
ใช้ทั้งเพศชายหรือเพศหญิงเนาะ we ก็คือหญิงชายก็ได้เนาะ
hole wizard
we they
ใช้ hole นะครับ
แล้วก็เห็นได้จากตัวอย่าง
standard เป็น
I try to die then
ANSI metric นะครับไซส์เป็น แปด
นี่นะ
แปด เอ่อ ไซส์เป็น แปด diameter นะครับ diameter เท่ากับ แปด ครับ position ไปหน้านี้นะครับ
กริยา
แล้วก็เลือกให้มันอยู่ตรงกลางครับ
อันนี้พูดถึงประธาน
เรียบร้อยแล้วกดโอเคนะฮะ
กริยาประธานกริยาคือประธานที่เป็นเอกพจน์ประธานเอกพจน์
ท้ายลืม
กริยา
ในส่วนนี้นะครับ
มีรูป present tense
end condition นะครับ เป็น through all นะครับคือทะลุผ่านหมดเลยนะฮะ
รูปปัจจุบันเท่านั้น คือ I am
ถูกต้อง ก็จะได้ตามนี้ครับ
you are is am are เอง
เรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะ
เป็น verb to be
ที่เหลือก็เป็นการลบมุมธรรมดาครับ ใช้ constant radius นะครับ
ในภาษาพูดทั่วไปกริยาจะถูกลดรูปเช่น I am เป็น am
ให้หนึ่งมิลนะครับ จะมี
you are เป็น you are
จะมีนี้
he is เป็น he's
ส่วนนี้ส่วนนี้
she is เป็น she's it is เป็น its
นี้ส่วนนี้ส่วนนี้
they are เป็น
ส่วนนี้
their they are เป็น their their พูด they แล้วก่อนยกขึ้น
ครับรู
their their we're พูด we แล้วก่อนยกขึ้น we're
เรียบร้อยครับกดโอเคนะครับ
we're
ก็จะได้ชิ้นงานตามที่ต้องการครับ สำหรับหัวต่อข้อเบาะก็
They are ไม่ได้
มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ